สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกันวันนี้ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มารอบดึกครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ มีเรื่องด่วนมาแจ้งให้กับอสมฟัง ที่จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะอสมต้องทราบนะครับ ทุกคนทั่วประเทศต้องทราบ แต่ว่า เอาอสมในฐานะแกนนำสุขภาพเนี่ยให้รู้เรื่องนี้ก่อน ส่วนคลิปต่อไปก็จะเผยแพร่เรื่องนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้ทราบ ไม่เฉพาะอสม เฉพาะค่ำคืนวันนี้เอาอสมให้รับทราบก่อนนะครับว่า สิบหก มีนาคมนี้รัฐบาลทำอะไรเกี่ยวกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีอะไรครับ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ฟังข้อมูลฟังเสียงจากเพจไทย ไทยคู่ฟ้าครับ ขอข้อมูลข้อขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจไทยคู่ฟ้าฟังครับ
ครม.ปรับเกณฑ์ ยูเซปพลัสให้ผู้ป่วยโควิดกลุ่มสีเหลืองแดงรักษาตัวในโรงพยาบาลเริ่ม สิบหก มีนาคมนี้ โดยกำหนดให้กลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองเสี่ยงที่มีอาการรุนแรงและผู้ป่วยสีแดงอาการรุนแรงให้สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้ทุกแห่งโดยไม่กำหนดระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกยังสามารถส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินรุนแรงจากโรงพยาบาลหนึ่งไปเข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยฉุกเฉิน ไอ ซี ยู ของอีกโรงพยาบาลได้ภายหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกด้วย ส่วนกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวอาการไม่รุนแรงไม่นับเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตแต่สามารถเข้ารับการรักษาฟรีในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของแต่ละคน เช่น สิทธิประกันสังคม สิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้า หรือสิทธิรักษาพยาบาลของข้าราชการ และเข้ารับการรักษาที่บ้าน หรือชุมชนเป็นหลัก ซึ่งถือเป็นการกันเตียงให้ผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดง ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลได้ดียิ่งขึ้น โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบหก มีนาคม หกห้า เป็นต้นไปนะครับ
เอาละครับ สิบหก มีนาคมมีอะไรก็รู้แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะอธิบายขยายความในวันต่อๆไปให้ให้รับทราบครับ วันนี้ฟัง จากเพจไทยคู่ฟ้าไปแล้วก็ เข้าใจไปบางส่วนเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเรื่องนี้ จะอธิบายทั้งอสมและบุคคลทั่วไปให้รับรู้รับทราบในสิทธิ์ การรักษาพยาบาลโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สิบหก มีนาคมเป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ